สวัสดีค่ะนักเรียนในคลิปนี้นะคะครูจะพานักเรียนมาทำความรู้จักเพิ่มเติมกับการนำเสนอข้อมูลทางสถิติด้วยฮิสโตแกรมค่ะแต่จะเป็นในรูปแบบของการนำเสนอข้อมูลทางสถิติด้วยฮิสโตแกรมที่มีการแบ่งช่วงของข้อมูลค่ะซึ่งฮิสโตแกรมนะคะจะใช้สำหรับการนำเสนอข้อมูลเชิงปริมาณโดยจะใช้แท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากสร้างขึ้นเพื่อแสดงความถี่หรือความถี่สัมพัทธ์ของข้อมูลนั้นๆแล้วในคลิปที่แล้วอ่ะครูได้อธิบายถึงการสร้างฮิสโตแกรมในรูปแบบของข้อมูลที่เป็นตัวซึ่งเราจะใช้เมื่อข้อมูลที่เราสำรวจออกมานะคะมีตัวเลขวนอยู่แค่ไม่กี่ตัวดังนั้นจึงนำตัวเลขที่เป็นค่าแต่ละตัวเนี่ยค่ะนำมาสร้างเป็นแกนนอนของฮิสโตแกรมได้เลยแต่หากนักเรียนสำรวจข้อมูลออกมาแล้วเนี่ยเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างกระจัดกระจายกันเราจึงจำเป็นต้องใช้รูปแบบการนำเสนอข้อมูลด้วยฮิสโตแกรมที่มีการแบ่งช่วงของข้อมูลค่ะซึ่งถ้าหากพูดถึงการสร้างฮิสโตแกรมก็จะเห็นว่ามีขั้นตอนอยู่ด้วยกันสามขั้นตอนค่ะซึ่งขั้นตอนที่หนึ่งนะคะจะเป็นขั้นตอนของการพิจารณาข้อมูลค่ะว่าข้อมูลที่เราสำรวจออกมาเนี่ยจะเหมาะกับการนำเสนอข้อมูลด้วยฮิสโตแกรมในลักษณะที่เป็นตัวหรือในลักษณะที่เป็นช่วงค่ะซึ่งในคลิปนี้นะคะครูจะอธิบายถึงการสร้างฮิสโตแกรมที่เมื่อเราได้ข้อมูลแล้วเนี่ยเราจะแบ่งข้อมูลออกเป็นช่วงช่วงละเท่าๆกันค่ะและขั้นตอนที่สองนะคะจะเป็นขั้นตอนของการนับจำนวนข้อมูลแต่ละตัวในแต่ละช่วงค่ะแล้วนำมาบันทึกลงในตารางแจกแจงความถี่ส่วนในขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนที่สามเนี่ยนะคะจะเป็นขั้นตอนของการสร้างฮิสโตแกรมค่ะซึ่งก็จะมีแกนแนวนอนที่แสดงค่าของข้อมูลเป็นช่วงๆและแกนแนวตั้งที่สร้างขึ้นเป็นสเกลเพื่อแสดงความถี่ของข้อมูลแล้วสร้างแท่งสี่เหลี่ยมให้มีความสูงตรงกับความถี่ดังกล่าวค่ะและในคลิปนี้ก็จะมีตัวอย่างการนำเสนอข้อมูลด้วยฮิสโตแกรมเป็นตัวอย่างจากการสำรวจพฤติกรรมการดื่มกาแฟของประชาชนจากสามสิบประเทศค่ะโดยเขาไปเก็บข้อมูลรวบรวมน้ำหนักกาแฟโดยเฉลี่ยที่แต่ละคนเนี่ยบริโภคเป็นเวลาหนึ่งปีซึ่งสามสิบประเทศนะคะก็จะมีเป็นตารางดังต่อไปนี้ค่ะซึ่งการนำเสนอข้อมูลด้วยฮิสโตแกรมตามขั้นตอนที่ได้อธิบายไปในช่วงต้นเลยนะคะว่าจะมีอยู่ด้วยกันสามขั้นตอนขั้นตอนที่หนึ่งจะเป็นขั้นตอนของการพิจารณาค่ะว่าจะเลือกนำเสนอข้อมูลด้วยฮิสโตแกรมในรูปแบบที่เป็นตัวหรือในรูปแบบที่เป็นช่วงกันนักเรียนจะสังเกตนะคะว่าจากตารางเนี่ยข้อมูลกระจัดกระจายกันเกือบสามสิบตัวเลยดังนั้นเพื่อให้เห็นภาพรวมของข้อมูลมากขึ้นเราจึงเลือกนำเสนอข้อมูลในรูปแบบที่เป็นช่วงค่ะซึ่งการแบ่งช่วงของข้อมูลเนี่ยนักเรียนก็เลือกได้ตามความเหมาะสมเลยนะคะแต่สำหรับตัวอย่างข้อนี้เขาได้ระบุมาแล้วค่ะว่าให้เราสร้างตารางแจกแจงความถี่ ที่มีช่วงกำหนดดังต่อไปนี้ค่ะ ซึ่งตารางแจกแจงความถี่ของเราในคอลัมน์แรกจะเป็นคอลัมน์ของน้ำหนักกาแฟที่ประชาชนบริโภค มีหน่วยเป็นกิโลกรัมต่อปี แล้วครูจะนำช่วงที่ตัวอย่างเขากำหนดเนี่ยค่ะ มาใส่ไว้ในคอลัมน์ดังกล่าวเพื่อบันทึกข้อมูล ส่วนคอลัมน์ที่สองค่ะ จะเป็นคอลัมน์ที่เราจะบันทึกความถี่การบันทึกความถี่นะคะ ก็มาจากการที่เราอ่านข้อมูลแต่ละตัวว่าจะอยู่ในช่วงไหนแล้วสร้างรอยขีดเพื่อนับความถี่รวมต่อไปค่ะ ซึ่งข้อมูลตัวแรกเป็นข้อมูลการดื่มกาแฟของประเทศฟินแลนด์ค่ะ ในประเทศฟินแลนด์เนี่ยมีการดื่มกาแฟ เก้าจุดหก กิโลกรัมต่อปี นักเรียนก็พิจารณาเลยค่ะว่า เก้าจุดหก เนี่ยนะคะจะอยู่ในช่วงไหน จะเห็นว่า เก้าจุดหก นะคะจะอยู่ในช่วงตั้งแต่ แปดจุดสอง แต่น้อยกว่า เก้าจุดเจ็ด นั่นเองค่ะ ดังนั้นนักเรียนจึงสร้างรอยขีดแรกที่ช่วงที่ หก ค่ะ
ส่วนประเทศที่สองคือประเทศเอสโตเนียค่ะ ในประเทศเอสโตเนียเนี่ยมีการดื่มกาแฟเป็น สี่จุดสอง กิโลกรัมต่อปี เมื่อพิจารณาแล้วปริมาณดังกล่าวเนี่ยจะอยู่ในช่วงตั้งแต่ สามจุดเจ็ด แต่น้อยกว่า ห้าจุดสอง ค่ะ
ทำประเทศอื่นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
นอร์เวย์ เจ็ดจุดสอง อิสราเอล หนึ่งจุดแปด
น่าสนใจที่ประเทศเยอรมนีนะคะ ที่มีปริมาณการบริโภคกาแฟเป็น ห้าจุดสอง กิโลกรัมต่อปี นักเรียนจะเห็นว่าปริมาณดังกล่าวนะคะ จะอยู่ในช่วงนี้ค่ะ ตั้งแต่ ห้าจุดสอง กิโลกรัมแต่น้อยกว่า หกจุดเจ็ด กิโลกรัมต่อปีค่ะ จะไม่อยู่ในช่วงนี้ที่แม้ว่าจะมีเลข ห้าจุดสอง เหมือนกัน แต่ในช่วงดังกล่าวนะคะ จะพิจารณาแค่น้ำหนักที่น้อยกว่า ห้าจุดสอง ค่ะ จึงอยู่ในช่วงที่ สี่ ค่ะ เช่น
เดียวกันสำหรับประเทศคอสตาริกาที่มีปริมาณการบริโภคกาแฟเป็น สามจุดเจ็ด กิโลกรัมต่อปีนะคะ ก็อยู่ในช่วงที่ สาม นั่นเองค่ะ
และสำหรับประเทศอื่นก็ทำต่อได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการบันทึกรอยขีดของข้อมูลค่ะว่าแต่ละช่วงเนี่ยมีความถี่เป็นเท่าไหร่ นักเรียนจะเห็นว่าในช่วงตั้งแต่ ศูนย์จุดเจ็ด แต่น้อยกว่า สองจุดสอง กิโลกรัมต่อปีของการบริโภคกาแฟเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน ห้า ประเทศ
น้ำหนักของการบริโภคกาแฟ สองจุดสอง กิโลกรัมแต่น้อยกว่า สามจุดเจ็ด กิโลกรัมต่อปีมีอยู่ด้วยกัน สิบสอง ประเทศ น้ำหนักกาแฟตั้งแต่ สามจุดเจ็ด แต่น้อยกว่า ห้าจุดสอง กิโลกรัมต่อปีเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน ห้า ประเทศ ส่วนตั้งแต่ ห้าจุดสอง แต่น้อยกว่า หกจุดเจ็ด กิโลกรัมต่อปีก็มีอยู่ด้วยกัน ห้า ประเทศ น้ำหนักกาแฟตั้งแต่ หกจุดเจ็ด แต่น้อยกว่า แปดจุดสอง กิโลกรัมต่อปีเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน สอง ประเทศ และสุดท้ายปริมาณของการบริโภคกาแฟตั้งแต่ แปดจุดสอง แต่น้อยกว่า เก้าจุดเจ็ด มีอยู่ด้วยกัน หนึ่ง ประเทศค่ะ
ดังนั้นสำหรับการสร้างตารางแจกแจงความถี่ข้อมูลในแต่ละช่วง จึงมีความถี่ออกมาได้เป็นดังนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่สามค่ะ ซึ่งก็จะเป็นขั้นตอนของการสร้างฮิสโตแกรมนั่นเอง โดยสำหรับฮิสโตแกรมของเราเนี่ยนะคะ แกนแนวนอนจะเป็นแกนที่แสดงช่วงของข้อมูลค่ะ ซึ่งเราก็จะนำตัวเลขของช่วงของข้อมูลเนี่ยมาสร้างได้เลยนะคะ ก็จะเห็นว่ามีตั้งแต่ตัวเลข ศูนย์จุดเจ็ด ไปจนถึง เก้าจุดเจ็ด ค่ะ และก็อย่าลืมระบุด้วยนะคะว่าแกนดังกล่าวเนี่ยแสดงน้ำหนักของปริมาณกาแฟที่บริโภคเป็นกิโลกรัมต่อปี ส่วนแกนแนวตั้งจะเป็นแกนที่มีไว้เพื่อแสดงสเกลของความถี่ของข้อมูลที่มาจากการบันทึกของเราเนี่ยค่ะว่าแต่ละช่วงมีความถี่เป็นเท่าไหร่ ซึ่งสำหรับช่วงแรกที่มีปริมาณการบริโภคกาแฟตั้งแต่ ศูนย์จุดเจ็ด แต่น้อยกว่า สองจุดสอง กิโลกรัมต่อปีเนี่ยที่มีความถี่เป็น ห้า จึงมีการสร้างแท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากออกมาในบริเวณดังกล่าวนะคะ ดังต่อไปนี้ค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าขอบของแท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ อยู่ในเลข ศูนย์จุดเจ็ด และ สองจุดสอง ส่วนความสูงนะคะจะตรงกับความถี่ที่เป็น ห้า ประเทศค่ะ
สำหรับช่วงที่ สอง ที่มีปริมาณการบริโภคกาแฟตั้งแต่ สองจุดสอง แต่น้อยกว่า สามจุดเจ็ด กิโลกรัมต่อปี นักเรียนจึงสร้างแท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากขึ้นมาในบริเวณดังกล่าว ให้มีความถี่เท่ากับ สิบสอง ที่เป็นจำนวนประเทศที่มีปริมาณการบริโภคกาแฟในช่วงดังกล่าวค่ะ ดังนั้นจึงสร้างได้ออกมาเป็นดังนี้ค่ะ
เช่นเดียวกันสำหรับในช่วงที่ สาม ถึงช่วงที่ หก นักเรียนก็สร้างแท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากลงในบริเวณดังกล่าว ให้มีความสูงตรงกับความถี่ของข้อมูลนั้นๆ ซึ่งเราก็จะมาสร้างพร้อมๆกันเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับฮิสโตแกรมที่ใช้แสดงข้อมูลของเราและจากฮิสโตแกรมนะคะทำให้เราเห็นภาพรวมของข้อมูลค่ะว่าประเทศส่วนใหญ่เนี่ยมีปริมาณการบริโภคกาแฟอยู่ในช่วงตั้งแต่ สองจุดสอง แต่น้อยกว่า สามจุดเจ็ด กิโลกรัมต่อปีค่ะ ซึ่งมีจำนวนอยู่ด้วยกันถึง สิบสอง ประเทศค่ะ และมีเพียงแค่ หนึ่ง ประเทศเท่านั้นนะคะ ที่บริโภคกาแฟอยู่ในช่วงตั้งแต่ แปดจุดสอง แต่น้อยกว่า เก้าจุดเจ็ด กิโลกรัมต่อปีค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอข้อมูลด้วยฮิสโตแกรมที่มีการแบ่งช่วงของข้อมูล รวมถึงนักเรียนได้รู้จักวิธีการอ่านและมองภาพรวมของข้อมูล หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ